น้องราตรียังวะบ่ฮู้ <laughs> จัก
น้องราตรี
ราตรีอยู่เพิ่นว่าอิหยัง
ราตรี
บ่ฮู้
มีผู้บ่าวแล้วบ่บ่าวยาวอ่ะถามจากปากน้องเลยเองเด้อพี่น้องอ่าบ่าวยาวสิ
มีเลยอ่ะ
บ่
บ่ตอบหยัง
อ่ะ
มี
เนาะ
ฮะ
บ่มี
อ่าบ่มีเนาะ
ยังบ่มี
โดย
อ่าบ่มีผู้เบิ่งผู้แยงยายได้ถ้าว่าหาลูกเอาผัวไปแล้วบางเทื่อเมื่อนำผัวก็มี
เมาลงเมาลงไปพุทธ ไปหาน้ำพุงเลย อันเรื่อย
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญบ้านป่าอีกแล้วอ่ามื้อนี้บ่าวบุญก็มาหาอ่าน้องราตรีอีกคือเก่าเนาะหลังจากที่อ่าบ่าวบุญมามื้อนั้นเพิ่นกำลังอ่ายกเฮือนพ่อแม่พี่น้องมามื้อนี้เพิ่นแล้วแล้วบ่รู้ว่าจั่งใดเนาะเทพื้นเทตรุมตารางแล้วแล้วบ่เนาะอ่าแล้วก็บ่าวบุญก็สิมาอ่า ยกโต๊ะหรือว่ายกตั่งนั่นแหละอ่าอัปเดตเนาะอ่าบางเทื่อเราอยากเอาโต๊ะตั้งเข้าในเนาะเราแล้วแล้วบ่ บางเทื่อเราบ่มีคนยกเนาะพี่น้อง ก็อ่าถ้าว่าเราให้ยกก็สิยกเข้าเลยเนาะอ่าหม้อง อ่าตารางเพราะว่าตารางเรามันสูงแล้วพี่น้องเอ้ยยายเราคือสินั่งอยู่โต๊ะ อ่าข้างในบัดนี้เนาะจั่งใดก็ถ้าว่าเราให้ยกก็สิยกเข้าเลยเนาะมื้อนี้เนาะโดยไปจั่งใดก็อ่ะเข้าไปหาทางอ่าแม่ตู้และน้องนาตีเด้อเนาะ ปาโตเฮือนหลังงามอีดีบัดนี้ หลังใหญ่อีดีบัดนี้เนาะ โดยโดย ปาโตสูงดีบัดนี้ สบายดีบ่เสียง
เนาะ สบายดีพี่น้อง
ปาโต
มาเด่นน้ำมีตู้เนาะ
เย็นบ่
กลับมา เวมาทำธุระเนี่ยพี่น้องทั้งสวรรค์
อืม
มาเห็นรถตกใจเบิดพี่น้องเลยนึกว่าอันโมเมนเฮือนเพิ่น
โอ้โหเปลี่ยนไปหลายเนาะ
เปลี่ยนก็มาก็หน้ายังบ่ทันได้ตัดเสาตัดหยางออกเลย
อ๋อโต โดย
มามื้อนี้รถป้าถมเลยพี่น้อง ยืนจับห้องบ่ถึงเลย
บ่เทิงบัดนี้
ประมาณสองเมตรพุ่นแหละ
อ่าโตเนาะ
ถือว่าเอารถ เข้าสะดวกสบายได้บัดนี้พี่น้อง
โดยโดย
มันจดมันต้นมันเช้าเนาะ
อืม ไปไปอันทักทายสบายดีทั้งแม่ตู้กันเนาะ
โดย
โดยสบายดีเนาะแม่ตู้เนาะ
สบายดีลูก
ขึ้นมานั่งอยู่นี่เลยตู้
นั่งเย็นลูก
นั่งเย็น <laughs>
โดย เย็นกับที่ดินนี่นะถึกจังหวะนี่นะ
เออ โดยยังบ่แล้วบ่นี่น่ะ
ยังก็ไปหาก็ไปชื่อใหม่เลยนี่
โอ
ยังได้ใช้แต่ถึงนี้ยังช่องห้องเลยค่ะ
้ ยังได้ใส่เทิงอีกอยู่
แม่น
โอ้โดยโดยหากระเทพื้นเนาะ
โดย
เออโต๊ะบ่ยกเข้ามาเลยบ่แม่
อยู่หยัง
ฮะ
ไปนั่งอยู่
โอ
ยัง้ยกแล้ว
ไปนั่งเย็นอยู่
มื้อนี้แล้ว
สิยกเข้ามาเลยบ่
ลูกมา แม่น
งานเพิ่นทันแล้ว
โอ้ถือว่าเท่าแล้วบ่จึงได้ยกเข้า
จังใดเพิ่นยังยังไปชื่อใหม่อยู่ ยังทันได้มาแต่ชื่อใหม่
โอ้
ชื่ออันนี้นี่
โดยโดย บ่คำว่าอันสิยกน่ะสิได้ช่วยกันยกเข้าเลยนะมื้อนี้
แม่นยันมันอันนั้นนะยันมันเปื้อน
โดยยันว่าบ่มีผู้ยกช่วยเนาะ
บ่มีให้แล้วลูก
เออหรือว่าช่างเพิ่นยังอยู่อยู่ติ
บ่เมื่อแล้ว
เมื่อไร
โดย
อ๋อ
เพิ่นเอาเงินแล้วเมื่อแล้วลูก
โดยโดย ถ้าว่าอ่าแม่ตุ้ยให้อันยกอะสิยกเข้ามื้อนี้เลยหั้นนะ
แม่
เพอแม่ตู้อันนั่งเล่นอยู่นี่จั่งเย็นเนาะอันตอนนี้แม่ตู้ยังนั่งอยู่พื้นอยู่
นั่งอยู่พื้น
โดยโดย
จะขึ้นเฮือนขึ้นบ่ได้บันไดยังบ่แล้ว
คือ <laughs> โอ้สูงอีหลีเนาะตู้อันนี้เนาะพู้นน่ะอ้าโต
สูง ประมาณเก้าขันพุ่นแล้วกันเฮ็ด
เก้าขั้น
แม่นอันนี้เจ็ดหั่นเด้บ่ถึงซ้ำ
อืม โดยโดย
เพิ่นยังไปชื่อใหม่อยู่ลูกมัน
อ๋อยังไปซื้อไม้อยู่
โดย
โดยโดย
ชื่อใหม่อันนี้ก็ใหม่ ที่แปด
นี่บ่
โดย
อืม โดยโดย โดยฉันไปหาทางอันน้องนาตีก่อนเนาะ
โดย
โดยโดย อ่าโตบ่ได้มาแต่เหิงนะพี่น้อง โดยสบายดีสบายดี
สบายดีพี่น้อง
โอ้
มานั่งดินน้ำน้องล่ะ
เย็นบ่เย็นบ่
เพื่อน มาเบิ่งเพื่อนงามเพื่อนใหญ่พี่น้องเอ้ย
โดย
งามดีเนาะบัดนี้เนาะ
งามงามคักงาม
โดย
อ้าโต
แน่ดิ อ๋อ
ได้แล้วว่าคู่ครองมาอยู่นี่
บ่
อยากได้
อืมโดยโดย
เออ เนาะ
อืม
อ่า มีมีผัวถามมา น้องราตรีนี่อ่านเด้ออ่านบ้างแหน่
น้องราตรีหยังวะบ่รู้ จัก
น้องราตรี
ราตรีอยู่เพิ่นว่าอิหยัง
ราตรี
บ่รู้
มีผู้บ่าวแล้วบ่บ่าวยาวอ่ะถามจากปากน้องเลยเองเด้อพี่น้องอ่าบ่ยาวสิบ่
มีเลยอ่ะอ่ะ
บ่มี
ตอบหยังเนาะ
ฮะ
บ่มี
อ่าบ่มีเนาะ
ยังบ่มี
โดย
โอ้ ยังรับยังรับสมัครอยู่ติ
ยังยังบ่พร้อมดอกเนาะ
ค่ะบ่รู้
เอ้ยยังบ่ฟ้าว
หล่ะเนาะ
โดย
ยังน้อยอยู่อยู่นำยายก่อน
โดยยังน้อยอยู่โดยโดยอ่าอย่าฟ้าวคิดเนาะตอนนั้นเนาะ
โดย
โดยอยู่นำยายก่อน อยู่อ่าดูแลยายยาย ไปก่อนเนาะเพราะว่าบ่มีผู้เบิ่งผู้แยงยายได้ถ้าว่าเอาลูกเอาผัวไปแล้วบางเทื่อเมื่อนำผัวก็มี
สบาย <laughs> สบายแล้วเนาะยายได้สบายเลยนะ
เออโดยโดยเอาอ้ายไปใช้ซะมื้อนี้น่ะ
เพิ่นไปซื้อไม้หาก็ไปกินนี่
อ๋อไปกับไผ
ไปกับหมู่
อ๋อน้องหลาบ่ได้ไปเนาะ
โดย
โอ้
รถคันเดียว
โดยโดยเอ้ารถยังเอารถยังไปน่ะ
รถจักรแบบว่าเพิ่นไปสองคน
เอารถจักรไป
โดย
โอ้สิเอามาได้บ่
แล้วก็แบบไปสั่งเพิ่นแล้วก็มาส่ง เพิ่นมาส่ง
อ๋อให้
ใส่รถใหญ่
ให้เพิ่นมาส่ง โดยโดย อืมเนาะเรือนก็สูงคักอีหลีบัดนี้บ่ย้านตกบ่นี่น่ะ
<laughs>
ฮะ
เนาะ
บ่
โอ้สูง
สูงแท้บ่น้องหล่ะเฮือน
พอดีแล้ว
อีหลีบัดนี้ ฮะ
อ๋อ
พอดี
พอดี
เพิ่นยังสิก่อตารางให้อยู่
โอ
โอ้้สิก่อตารางเลยบ่นี่น่ะ
โดย
อ๋อโตพี่น้องบัดนี้สิเฮ็ดแบบอ่า สมบูรณ์เลยเนาะ
โดย
แบบอ่าก่อตรุมตารางเลย
เอามื้อนี้บ่ได้ไปขายซี้นหมูบ่
อืม
แบบว่าน้องเซาโดนเติบแล้ว ช่วงไปขายหมูน่ะน้องไปขายเบิดมื้อแบบว่าไปขายนำเพิ่นเบิดมื้อมาตอนแลง
โอ
ไปแล้วก็แบบว่าแม่เฒ่าน้องแบบบ่สบายหั้นนะ
้ อ๋อมาเบิ่งแม่ตู้เนาะว่าง่ายๆ
เจ็บหัวแบบเพิ่น โดยบ่มีไผอยู่นำเพิ่น
อ๋อ
แบบไปก็เบิดมื้อตอนแลงเพิ่นจั่งให้มา
โอ้ไปแบบว่าอ่าเข้าเฮ็ดเวียกนี่คือตาม
โดย
โดย
เวลาของเพิ่นเนาะ
โดย ไปห้าโมงครึ่ง เลิกห้าโมงครึ่ง
ห้าโมงตอนเช้า
โดย
เลิกห้าโมงตอนแลง
โดย
เพิ่นให้วันเท่าใดน้องล่ะ
ห้าสิบ
วันห้าสิบ
โดย
อืมโดยโดยกินอยู่นำเพิ่นบ่
โดย
อ๋ออันเรื่องกินเรื่องหยังอยู่นำเพิ่นเนาะ
โดย
อ๋อแต่ว่าอ่าออกมาก็คือแบบว่าเวลาอ่ายายบ่สบายจั่งซี้เนาะบ่มีผู้อันเบิ่งแยงเพิ่นเนาะ
โดย โดย
ก็เลยอ่าลาออกมาก่อนเพราะว่าอันผู้เป็นอ้ายนี่ก็คืออาจสิเมือเฮ็ดนาบ่
โดย
เมือเฮ็ดนาอ่าพ่ออ้ายนะพ่อรักบ่
โดย
อืมโดยโดยยกเข้าอยู่บ่โต๊ะมื้อนี้น่ะ
ก็ว่าสิยกข้าวอยู่
มื้อนี้บ่
โดย
อ๋อมีแล้วบ่คนยกน่ะ
ยัง
เฮ้ย
บอกมานี่ติ บอกเพิ่นหาเรื่องอีกแล้ว
ให้อ้ายแหน่ย่อช่วย
หาเรื่องอีกแล้วเลย
เบิ่งนึกว่าเป็นตู้แล้วนั่งอยู่หั่นพู้นน่ะเนาะนั่งอยู่พื้นเลยแล้วว่าอันนั่งอยู่ข้างในน่ะมันเย็นแล้วว่าอยู่นี่มันร้อนเนาะมันแดดเด้ตอนเว้นเนาะขึ้นเรือนขึ้นบ่ได้มันสูงยาก
โดย
<laughs> แม่เฮ็ดเรือน
แบบว่าถ้ามีคันไดเพิ่นก็ขึ้นสบายอยู่
อ๋อ
เพิ่นสิเฮ็ดคันไดให้อยู่ใน
โดยโดยสิเฮ็ดอัน
แบบเจาะทางใน
อ๋อเจาะใต้ตารางพู้นบ่
โดย
อ๋อสูตร
แล้วก็เพิ่นสิก่อตาราง
โดยโดยเฮ็ดสูตรอันเจาะอันข้างในเลยบัดนี้เนาะ
โดย
อ๋อโต๊ะโดยก็อ่าถ้าเฮ็ดนี่ก็ประมาณเก้าขั้นพู้นแหล้วแม่ตู้เลาว่า
ก็บ่ฮอด
มันมันสูงเด้ต้องเฮ็ดถี่ๆไว้แหน่อืมโดยโดยเอ้าจั่งใดก็อ่าทางบ่าวยาวว่าเสียงมาแล้วเนาะก็สิอันขอแรงทางบ่าวยาวว่าเสียงพู้นแหละบัดนี้
เอาเจ้าหาเรื่องเองเจ้าก็
อัน
ยุกเอาแล้ว
เอ้าเพราะว่าแม่ตู้เลานั่งอยู่หั้นเด้หั้นน่ะบ่คิดว่าแม่ตู้บ่พู้เนาะ
เย็นเย็นเหรอวะ
เย็นอยู่หากนั่งพื้นแบบอ่ายังบ่ทันแล้วหั้นนะ
โอ้โต๊ะนี่ก็คักเนาะ
อื
โดย
ม
นั่งคัก
โดยหรือว่าหรือว่าน้องหล้าสิท่าช่างเพิ่นยกให้
อยากได้เด้
ก็ได้
ก็ได้คือกัน
โอ้บอกพี่เดี๋ยวปีนมาอีกแล้วเหรอ
โดย ถ้าอ้ายย่อช่วยก็ได้
เอาเอาแบบใดก็ได้บ่
โดย
เอาจั่งใดเดบัด <laughs> โดยโดย
เอาละบอกน้องแล้วก็ยกให้น้องเนาะ
เออโดยโดย
ไปน้องให้ติป
อ่า
บ่มี บ่มี
เออโดยโดยยังบ่มีผู้บ่าวเนาะ
เอาให้ติปไหมให้เงินนะการยกโต๊ะเดี๋ยวเพิ่นให้ค่าเฮือค่าแฮงสี่ห้าสิบพอได้เติมมื้อน้ำมันเขาเลย
เออ เออ อือฮึ
บ่มี
บ่มีติ
โดย
โกบได้
บ่ได้เห็นแต่เหิงอะนะบ่ได้เห็นอันน้องราตรีมาพ้อแต่อัน
บ่ยาวนี่เห็นน้องตั้งแต่ยังน้อยพุ่นเด้พี่น้องเอ้ย
อ่า ฮะ
อีหลีเห็นน้องเป็นสาว
โอ้
เห็นแต่ปีที่แล้วน้องยังน้อยๆเองเนาะ
อ๋อใหญ่ไวอยู่เดะเนาะ
น้องปีกายนี่ยังแบบว่า
อ๋อ
กำลังน้อยๆนะพี่น้องกำลังแบบ
อืม ปีนี้อ่าเป็นสาวขึ้นนะ
อ่าสะเป็นสาวเต็มโตเนาะสิว่าไงก็
สาวเต็มโตโดยโดย แต่ก็ยังทันได้มีผู้บ่าวเพิ่นยังบ่ได้ทันได้สนใจไผ
เพิ่นยังบ่ทันเปิดรับ
อืมเพราะว่ามีหลายคนถามเข้ามาเนาะ
โดย
โอ
เยอะหลายเนาะหลายอ่าหลายหลายท่านหลายคนที่ถามมาบ่ยาวน้องน้องราตรีมีผู้บ่าวแล้วบ่เนาะซึ่งบ่ยาวก็บ่รู้เนาะพี่น้อง
้
<laughs> เพราะว่านี่ก็ต้องถามจากปากของน้องเองเนาะ
โดย อ่า
ถามจากปากของน้องเองว่าเพิ่นมีหรือบ่มีบ่ยาวก็ตอบแทนบ่ได้เนาะ
อ่า แม่น
บางเทื่อบ่ยาวตอบว่าบ่มีอ้าวทางน้องราตรีอ้าวบ่ยาวคือไปตอบเพิ่นจั่งซั้นน้องมีผู้บ่าวแล้วงานเข้าอีกพี่น้องเอ้ยก็ต้องถามจากปากเพิ่นเองเนาะ
ก็ โดย อ่าแต่ว่าเพิ่นยังอ่าก็มีคุยอยู่แต่ว่าอันยังแบบบ่มีอันแบบเป็นตัวเป็นตน
โดย โดย อันนี้ก็บ่บุญมโนเองอีกอันนี้ก็
<laughs>
<laughs> น้องก็ยังบ่ได้เว้าอีกเนาะ อันนี้บ่บุญก็มโนอีกคือกันเด้อนี่
เป็นโตเป็นโตบนนั่นแหละ
หยอกหยอกหยอกบ่มีหยังเนาะพี่น้อง <laughs> ก็มาคำพ่อเพิ่นก็อันหยอกเพิ่นซี้แหละพี่น้องเอ้ยคำ
โดย
แม่น
บ่โนหัวม่วนเนาะ
แม่นแม่นคำหยอกผู้อื่นนี่เพิ่นคือสิร้าย <laughs> หยอกน้องนาตีแค่นี้ อืมแต่แต่เพิ่นก็งามขึ้นได้เดี๋ยวนี้น่ะ หน้าเปล่งใสขึ้นเดี๋ยวนี้
มีบ่เงินน่ะ
บ่มีอยู่
มีอยู่
บ่มีเงินหายเลย
ไปหาเพิ่นย่องนะ
<laughs> โอ้ย โดยโดย
อ่ะจั่งใดก็คือกับน้องหรือว่าสิยกโต๊ะก็ยกเด้อเนาะ
โดย ให้ยกอยู่บ่
ให้ยก
อ่ายกให้ยกให้เนาะ
พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมัน
โดยหาเงินค่าน้ำมันก่อนเด้อ <laughs> โดยโดยหยอกหยอกครับ อ่ามาอ่า เว้าหยอกน้องเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
เอาหลุดออกก่อน
ก็มาเบิ่งเรือนซานเพิ่นเนาะ
เอาไว้
แต่ละ
อย่า
ละรอบมาบุญมาก็อ่า
เอาไว้มองแล้วนะ
เบิ่ง
เพิ่นเพิ่นบ่เฮ็ดเวียกยากบ่
เรือนเพิ่นนี่ก็สะอาดสะอ้านเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่ถือว่า
เอาว่ายังสิเฮ็ดเวียกอยู่แม่นบ่
เพิ่นยังเฮ็ดเวียกอยู่
บ่สะอาดปานใดเนาะเพราะว่า
ได้บ่แม่ เฮ็ดบ่
บ่ได้
อ่าแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยบ่ยาว
มันก็แล้วมันสิอันมันสินั่น
บ่ยาวคิดว่ายังบ่ต้องเอาเข้าหรอกเพราะว่า เดี๋ยวสร้างเพิ่นก็ต้องสิเฮ็ดเวียกได้เฮ็ดเวียกยากเนาะ
ต้องเฮ็ด
โดยเพิ่น
เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ด
อ๋อ
ยังสิเฮ็ดอยู่อยู่เทิง
อ่าเพิ่นเฮ็ดแล้วก็ให้เพิ่นยกเข้าเองก็บ่ได้บ่ยากดอก
โดยโดยอ่าบัดแล้วก็อาศัยแรงสร้างเพิ่นเนาะ
โดย
เพราะว่าถ้าเอาเข้าไปปึ๊บแล้วสร้างเพิ่นมาเห็นแล้วอ้าวยกเข้าไปหยังเอ๊ะ
โดย
<laughs> โดยโดย
เดี๋ยวยากสร้างเพิ่นอีกพี่น้องเอ้ย
อ่า
ไว้นี่แหละเนาะก็งามอยู่ดอกบ่เป็นหยังดอกฝนตกใส่ก็
โดย
โดยโดย
งามอยู่
เย็นอยู่บ่เย็นอยู่บ่
เย็น
เออ <laughs> ฝนตกใช้ก็เย็นนะครับเป็นแดด
โดย
แดดอันดาร้อนมานั่งร้อนก้นเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> โดยโดยอันลืมถามกินข้าวกันแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
ได้หยังกิน
แกงหน่อไม้
อ๋อเบิดแล้วบ่
ยังอยู่หน่อยหนึ่ง
มากินดูดู
อยู่เย็น <laughs> เย็นเลยกินบ่สิเอาลงให้
<laughs> โอ้คันมันเย็นน่ะก็บ่กินนะ
กินละ
<laughs> ฮะ
กิน
สิกินซั่นบ่โอ้มันเย็นได้เป็นน้ำก้อน
กิน เย็นก็กิน
เย็นก็กินบ่
เด้
อุ่นติ
โอ้ยบ่มีไฟเนาะเพื่อสิอันจุไฟนึ่งข้าวหลังไฟโอ้ยโอ้ยอย่าไปเชื่อเพิ่น
บ่มีไผ
อืมเพิ่นก็เว้าไปซั่นแหละเนาะ โอ้ยตามใจเพิ่นบ่ได้เดะอันนี้นะโดย
อยากเนาะ <laughs> อยากอีหลี
<laughs> โอ้
อยากกินแกงหน่อไม้
ยเนาะ อืมโดยโดย
อยากอยากกิน
อันทานน่ะบ่ได้เฮ็ดเลยบ่น้องล่ะ
ก็สิเฮ็ดอยู่แต่ว่ายังคาแบบเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเรือนเฮ็ดหยัง
อ๋อ
แบบว่าอันนั้นอันนี้บ่พอก็ต้องไปซื้อให้เพิ่น
โดยโดย
แล้วก็หยุดก่อน
หยุดก่อน
โดย พื้นก็เพิ่นเราก็ซื้อนำเพิ่นสองสามรถ
อืม พื้นนั่นบ่
โดย
โอ้รถเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้น่ะ
เจ็ดแปดสิบ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นขายแพง เพราะว่าเพิ่นว่าน้ำมันแพง
ก็เลยไหม้ก็เลยแพง
โดย
โอ้โดยโดยโดยแพงทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
โดย
อืมโดยโดยนะแล้วเดี๋ยวอันบ่าวบุญสิไปเอานมมาให้แม่ตู้ก่อนซื้อนมมาฝากแม่ตู้
โดย
อ่าแต่ว่าว่าสิซื้อหมากม่วงหมากไม้ก็บ่มีพี่น้องเอ้ยตามถนนหนทางว่าสิซื้อหมากไม้มาฝากแม่ตู้เลากินกับข้าวเนาะเพราะว่าแม่ตู้เลาอ่า
โดย
แข้วเลาบ่ค่อยดีเนาะเลามักกินของอ่อน
โดย
<laughs> เอาอันนี้แบบว่าต้องกินแบบว่าของนิ่มๆเนาะ
โดยก็แม่นแบบว่าเพิ่นกินแบบแนวหยาบก็หยำบ่ได้
โดยโดยประเภทอันยำซี้นหยังมัน
โดย
บ่ได้แล้วเพราะว่าเราก็อ่าเฒ่าโอแล้วเนาะเจ็ดสิบปลายแล้วพี่น้องเอ้ยโดยเดี๋ยวอ่าอ้ายสิไปเอานมมาให้แม่ตู้ก่อนเด้อ
โดย โดย โดย
เอ้มาบุญครับอ่าเอานมมาฝากแม่ตู้เนาะ
ขาขา ตกเลยก็ชง
โดย
<laughs> โดย
ตู้โดยโดยนมเนาะเฮาก็
ขอบใจ
โดย
อันว่าสิซื้อหมากไม้มาฝากแม่ตู้ก็บ่มีอะตู้
โดย
อ่าบ่ได้เข้าตลาดว่าสิอันหาซื้อ
บ่มีแล้ว
ตามอันหนทางนี่บ่มี
โดย
อ๋อโดยโดยแม่ตู้ก็ร้อนเนาะบัดสิขึ้นเทิงเรือนบัด
ขึ้นบ่ได้ลูก
โดยมันยังบ่มีคันได
ยานตกใจตกใจ
<laughs> ตกใจ
เพิ่น โดย
โดย
เพิ่นยังบ่ทันเฮ็ด
เออ
เคยเป็นวินจ้ะนะลูก
คันได
โดยอืม
คันนั่งไทยรถก็แล่นไวก็บ่ได้
บ่ได้
เป็นวินข้างหลัง
โดยโดย
คอยแล่นลูกหลาน
อืมอันบันไดนี่ถ้าเจาะเจาะหม้องนี้บ่แม่
พี่คนให้เจาะอยู่พี่ลูก
เจาะพุ่นบ่
เบื้องพี่
กลายเป็นมาพี่เจาะ
อ๋อเจาะอยู่หม้องนั้น
ก็ตีนมันก็ให้เรือหาคันก็ใดขันใดหันให้ก็เอาอันนั้นบักกอขึ้นนั่นให้ชูงแล้วก็ตั้งคันใดใช้คนว่าจังซี่
โอ้โดยโดยพุ่นเนาะเฮ็ดทางนั้นเนาะ
โดย
โดย
อันหม้องนี้ก็คืออัดเลยเด้อนี่
โดยเพิ่นอัดเลย
อัดเลย
อ๋อโดยโดยที่แรกอันว่าสิเฮ็ดทางนี้บ่อันคันไดบัดนี้น่ะวางแผนใหม่เนาะเอาเจาะทางนั้น
โดย
คนให้เฮ็ดทางนั้น
ขึ้นบัด
โดย
เขาจับจับทางนั้นคนบอกให้เจาะ
อื
คนบอกเมื่อกี้เนี่ยมาเจาะซั่น
ม โดยโดยเจาะอ่าขึ้นทางนั้นเนาะ
โดย
โดยตอนนี้แม่ตู้ยังบ่กล้าขึ้นทางเรือน
บ่กล้าขึ้นทางเฮือน
โดยต้องมีคันไดทางในเพิ่นจั่ง
โดย
ขึ้นได้
คันนอนกลางคืนก็ไปนอนเฮือนเจ้าของดินนี้
อ๋อบ่ได้แม่ตู้ยังบ่ได้ขึ้นนอนนี่บ่
บ่เคยลูก
โดยเพิ่นยังบ่ทันขึ้น <chuckles>
อ๋อ
วางหันจะขึ้นอยู่แต่ยังบ่ทันได้เอาเสายกขึ้น
อื
ขึ้นนอน
ม
นี่ละตีนอนผู้เดียว
โดยโดยตอนอันนั้นยังทันได้ยกขึ้นนี่แม่ตู้ขึ้นอยู่เนาะเพราะว่ามันต่ำเนาะ
แม่นแม่น
อ๋อตอนนี้มันสูงเลยแบบขึ้นไปแล้วหัวใจตกเนาะมันสูงอ่าเราแนมลงมาเห็นพื้นน่ะนะ
แม่น แม่นแล้ว
อ๋อโดยโดยเท่าอ่า
บ่กล้าขึ้น
เท่าเฮ็ดอันคันไดแล้วก่อนเนาะตู้เนาะ
เฮ็ดคันใดกล้าขึ้นอยู่ดอกลูกขึ้นได้อยู่ดอก
เออโดยโดยเทได้จักมื้อแล้วพื้นนี่
อืม ประมาณ
ได้ชามมือนี่แหละ
สามมื้อ
อ๋อโดยโดย อันไปซื้อไม้ซื้อตอกแล้วสร้างเพิ่นอันมาเฮ็ดมื้อใดอีกบัด
เฮ็ด ข้างเบิ่งนั่นเฮ็ดมื้อนี้แล้วมื้อเช้านี้แล้วเมื่อกี้นี้เฮ็ดมื้อเช้านี่ใช้แผ่นอันนี้นี่เปลี่ยน
อืม
ทะลุออกหมดอันนั้นยังแต่ช่องห้องทางหัวนี้
โดย
ก็ไปชื่อใหม่นี่อีกก็ใหม่ชี้แปดลูก
อ๋อไปซื้อไม้นี่ก่อนบ่เพิ่นจั่งสิมาอีก
โดยหาก็ไปชื่อนี่เจ้าของดินในช้างก็
สร้างนะอ๋อ โอ้
ไกลๆนี่
โอ้สร้างสร้างอันว่าอันอันอันเฮ็ดอันยกเสานี่ต่างหาก
อันนี้นะ ต่างหาก
โอ
คนละคน
้ คนละคนกันคิดว่าอันสร้างอันนี้กับอันนี้อันเดียวกันนะ
บ่ ช้างอันนี้นะสี่คนมาจากบ้านอันพุ่นแล้วทาง
บ้าน
โดย
พี่น้อง
อ้ายพู้น
โดยสร้างอ่าบ้านบ่าวบุญเอง
โดย
โดยสี่คนเพิ่นฮะ
อ๋อเพิ่นแล้วเพิ่นแล้วแล้ว
อันนี้เพิ่นช่องคนอันนี้ กับนี่เลยเฮือนเพิ่นก็นี่นี่
อืม โดยโดย
ผานี่ก็แม่นเพิ่นมาแล้วเฮ็ด
อืม
บานประจักประตูสองคนนี้
โดย
ถ้ายกเสานี้เพิ่นยกให้กับเทพื้นนี้
โดยยกแต่เสากับเทพื้นเพิ่นก็อัน
โดย
ยาเนาะสร้างอันสี่คนมาแต่บ้านอัน
โดย
อ๋อ
เพิ่นเลยเทนี่นะ
โดยโดย โอเคเนาะบัดนี้ก็บ่าวบุญก็อ่าสิต้องเดินทางกลับแล้วพี่น้องเอ้ยก็คือสิให้อันทางน้องราตรีไปหาจุไฟนึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะยังทันได้นึ่งเนาะ
โดย นึ่งแล้วกินนี่ฮัก
เอ้านึ่งแล้วบ่โอ้โดยโดย
โดย
นึ่งแล้วแล้ว
คิดว่าทันได้นึ่งอ๋ออยู่จุหม้องใดอันนึ่งข้าว
ในนอกยังบ่ทัน
อยู่
เจ้า
มีบ่อนนึ่ง
โอ้จุอยู่พู้นบ่
โดย
โดย
โอ้ โดยโดยอ่าจากบัดนี้อันอ้ายก็สิอันเดินทางไปต่อก่อนเด้อซั้นเด้อ
โดย
โดยจั่งใดก็มื้อหน้ามื้อในสิแวะมาเล่นนำคือเก่าเนาะ
โดย
โดย
โดยโดยอ่าเพราะว่ามาก็อ่าบ่ได้มีหยังของต้อนแม่ตู้มีแต่นมพี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
ว่าสิซื้อหมากไม้นั่นแหละความตั้งใจเนาะเพราะว่าอันแม่ตู้มักกินหมากไม้กับข้าวเนาะ
โดย
โดย
อ๋อโดยโดยว่าสิยกโต๊ะเข้ามาให้แม่ตู้นั่งก็มันยังบ่แล้ว
โดย
โดย
อืมเพราะว่าอ่านั่งอยู่นี่มันเย็นเนาะเพราะว่าตาราง อ่ามันเย็นได้ลมเข้ามาโดยโดยอ่าจั่งใดเรากลับก่อนเด้อจ้ะตู้เด้อ
โดย
โดย
โดยโดยกับน้องหล้าเนาะสบายดีเนาะ
โดยโดย สบายดี
โดยโดย
โดย
โอ้นี่เด้หม้องอันที่ว่าเพิ่นสิเจาะอ่าเฮ็ดบันไดขึ้นเนาะแต่ว่ายังบ่ทันเจาะพี่น้องเพราะว่ายังไปซื้อไม้ซื้อหยังอยู่สิเจาะขึ้นทางนี้เนาะ อ่าอันนั้นก็โอ้ บันไดใกล้เข้าเนาะ อ่าบัดนี้ก็สิเอามา ขึ้นทางนี้บันไดนะพี่น้องเอ้ย อ่า สูงคักอีหลีพี่น้องเอ้ยบัดนี้พู้นน่ะ ความสูงสูงแบบ เห็นแบบอ๋อสวยงามอีหลีบัดนี้ นะพี่น้อง สีงามอำห้อยเลยเนาะ อ่าข้างนี้เพิ่นทันได้ม้างเบิดเนาะอ่าข้างนี้ม้างเบิดแล้ว ใส่อ่า แผ่น สีส้มพี่น้อง สวยงามขนาดบัดนี้ อ่าพอ เฮ็ดเสร็จสมบูรณ์แล้วก็จั่งสิอ่าทำความสะอาดแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าโธ่ สวยงามอีหลีพี่น้องเอ้ย อยู่เย็นสบายบัดนี้ เนาะ โดยอยู่ใกล้อ่าร่มไผ่นะพี่น้องเอ้ย ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะอ่าจั่งใดบ่าวบุญก็สิต้องอ่าเดินทางกลับแหล้วเนาะอ่าก่อนอื่นบ่าวบุญก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณอ่าทางพ่อแม่พี่น้องกันเบิดซุคนซุคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวบุญตั้งแต่ต้นจนจบเนาะถ้าหากว่าบ่าวบุญเฮ็ดผิดพลาดประการใดบ่ผิดบ่ถูกก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะ บ่าวบุญสิต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้เนาะสบายดีและสวัสดีเด้อสบายดี
จะย้อนพี่น้องเนาะ